เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Wiro อันดับ 1 ประเทศไทยชื่อว่า Wiro ซาก้านะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับโหต้องเรียกว่าเป็นตัว rare ในเกมเลยนะครับหาคนเล่นยากมากๆนะครับไม่ค่อยมีคนสนใจนะครับและวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกับอันดับ 1 กันนะครับว่าทำไมเขาถึงมาปั้น Wiro นะครับ Wiro มีเทคนิคการเล่นยังไงบ้างนะครับผมว่ามันต้องมี combo เจ๋งๆบ้างแหละนะทุกคนถึงตัวมันจะไม่ค่อยมีคนนิยมนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเล่น Wiro ไปทั้งหมด 757 เกมอัตราชนะ 56% นะครับเรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Wiro อันดับ 1 กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Golden Body 10 เม็ดนะครับสีม่วง Protect 10 เม็ดส่วนสีเขียวก็จะใช้เป็น Prowess 10 เม็ดนะครับเป็น rune tank พื้นฐานนะครับพลังแฝงนะครับน้องเขาก็จะใช้เป็น Explosive Shield นะทุกคน เรามาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับชิ้นแรกก็จะขึ้นเป็นไอเทม roam รองเท้ากัน CC Shield of the Lost Troy เกาะสะท้อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยไกอา Standard นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Wiro อันดับ1นะครับเดี๋ยวเราไปพบกับน้องเขาเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม ROV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุดเพราะใช้เพียง Open ID การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า 150,000 คนทั้งรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับและตอนนี้เรามาอยู่กับ Wiro อันดับ1แล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมคุโระนะครับอายุ18ปีก็ Wiro top 1ครับ
เป็น ฮีโร่ที่คนดูหลายๆคนขอมาด้วยนะครับผมก็อยากดูเหมือนกันนะ Wiro top 1วันนี้เราแบบมาอยู่กับเจ้าตัวเลยนะครับเราจะได้รู้ถึงเทคนิคการเล่นของเขานะครับเป็นตัวที่โอ้โหหายากนะครับและที่สำคัญคือ skin ยังไม่มีเลยนะ
<laughs>
โอเคอันนี้เป็นโหมด COV แต้มเท่าไหร่ครับ
ราวๆ1,500กว่าๆครับผม
1,500 กลางๆเนาะ
ครับผมวันนี้เจอตัวแก้เยอะอยู่เหมือนกัน
โอเค ตัวแก้เยอะเป็น Wiro ในตำแหน่งโรมมิ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นตำแหน่งที่เราถนัดเลยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
มาคำถามแรกเลยนะครับทำไมน้องทิวถึงชอบเล่น Wiro ล่ะครับ
ผมมีไอดอลอยู่คนหนึ่งครับแล้วไปเจอคลิปเขาอยู่ใน TikTok ก็เลยหัดเล่น Wiro
อ๋อมีไอดอลเหรอ
ครับผม ใช่ครับบวกกับไปเพิ่งดู
เขา
หนัง ของ Wiro จบมาด้วย
เอา Wiro มีหนังด้วยเหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้
ใช่ครับมันเป็นหนังของประเทศเวียดนามหรือเปล่าน่าจะใช่
คือรูปตัวละครแบบเหมือนในเกมเลยใช่ไหมครับถือขวานอะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับผม
โอ้คือเราชอบด้วยเนาะ
ครับ
เกมไหนควรหยิบ Wiro มาเล่นเหรอครับ
ก็เกมที่เจอแบบ carry ขาตายแล้วก็ mage ขาตายอะไรประมาณนี้ครับผม
อ๋อ
พวกขาแต่ตายฮีโร่จะชนะทาง
แล้วอยากรู้ถึงข้อดีข้อเสียของ Wiro ครับ
ข้อดีก็มันเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็อึดแล้วก็ซีซีหนาอยู่ครับ แต่ถ้าข้อเสียก็มัน skill 1กับ skill 2โดนขัดได้หมดเลย
ก็เป็นแบบตัวไล่ skill ช้าเนาะ
ครับผม แต่ถ้าโดนขัดก็คือแบบจบเลย
สามารถโดนขัดได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โดนขัดได้ทุก skill เลยไหม
ไม่ครับ ulti ถ้าเราชาร์จไว้ก็จะมันจะเป็นกันซีซีครับผม
คิดว่าสไตล์การเล่นของเราเนี่ยเป็นสไตล์ยังไงครับ
ก็ช่วยเพื่อนรับ damage ให้เพื่อนแล้วก็แบบทำจังหวะให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
คอยช่วยเพื่อนเนาะ support เพื่อนทำจังหวะให้เพื่อนเล่น
ครับ ใช่ครับ
มาโฟกัสในเกมนะครับ wave แรกเราตัดสินใจยังไงครับเวลาช่วย mage เคลียร์เสร็จ
ก็เคลียร์ wave แรกเสร็จก็จะลงไปกด offlane ก่อนครับ
เน้นกด offlane เนาะ
ครับ
เป็นหลักเลยใช่ไหมครับเน้นทำ offlane
ใช่ครับ พอกด off เสร็จก็เดินรับ carry อะไรประมาณนี้ครับ
แต่เกมนี้ก็เป็นเอลสูเนาะ
ใช่ครับ
ยืนคนเดียวได้
แต่เกมนี้โดนแก้อยู่พอสมควรผมฝืนเล่นมาก
อยาก
เพราะว่าฝั่งนู้นมันมีอยู่สองจับนะครับผมก็เลยให้เขามาจับผมสองตัวแล้วก็ให้เพื่อนเล่น
อ๋อโอ้จริงด้วยอารัมกับอเลเตอร์โอ้โหสองด่านเลยนะ
ใช่
เป็นแบบทีมก็เล่นยากนะครับ
ผมว่าถ้าผมรับสองจับให้เพื่อนได้แล้วเพื่อนเล่นได้ก็โอเคครับเกมนี้
มาถึงฮีโร่ชนะทางกับแพ้ทางนะครับยกตัวอย่างมาให้หน่อยครับตัวชนะทาง
ฮีโร่ชนะทาง offlane ก็จะมีอเลน แล้วก็ลิง แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
ตัว รวมๆก็ได้ครับทุกเลน
ก็รวมรวมตัวขาตายครับแบบตัวที่มันแบบไม่ปึ๊บปั๊บอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ใช่ครับแบบตัวต้นเกม
อ๋อ
damage ไม่ค่อยแรง
ทุกตำแหน่งเลยเนาะตัวขาตาย
ใช่ครับ
โอเคแล้วตัวแพ้ทางล่ะครับมีตัวที่เราไม่ชอบไหมส่วนตัวเลย
ส่วนตัวไม่ชอบฟอร์เรนครับ
อ๋อโฟเรน
เล่นยากมากถ้าเจอฟอร์เรน
เป็นฮีโร่ที่ เม็ดส้มไม่ว่าจะตัวอะไรก็จะไม่ชอบนะครับ <laughs> ฮีโร่ตัวนี้
ถ้าแบบโดนแตะโดนก็จบเลย <laughs> ทำซีซีใส่ไม่ได้
ก็ การซีซีอะเนาะ เราก็
ใช่ครับ
หยุดไม่ได้อะคือถ้าจะหยุดฟอร์เรนต้องเอาตัวจับมานะครับอาเลเตอร์อารัมงี้ อ่ะ แล้วมีฟอร์เรนตัวเดียวเหรอครับ
แล้วก็วีน่าอะไรประมาณนี้ครับตัวแบบ ตัวแบบ อืม เขาเรียกอะไรแบบชุดเดียวตายอะครับ
อ๋อตัว burst ชุดเดียว damage แรงๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะว่า Wiro มันเป็นตัวต้องใช้ของพอสมควรนะครับ
เข้าใจเลยครับต้องใช้ของคือมันก็ไม่ใช่แท้งจ๋าเนาะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้ถึกมากขนาดนั้นนะครับต้องมีของช่วยเสริมด้วย โอเคอยากจะรู้ passive แล้วก็ skill ของฮีโร่ตัวนี้ครับมันเป็นยังไงเห็นเมื่อกี้มี2ชีวิตด้วย
passive ก็สองชีวิตนั่นแหละครับเวลา เรา แบบเราเสียชีวิตที่หนึ่งปุ๊บมันจะ ระหว่างที่เราเกิดมันจะมี ก็เรียกแบบมันจะมีอักษรสามตัวมา
3จุด
ใช่ครับ
รอบๆตัว
ถ้า ใช่ครับถ้าเพื่อนเหยียบก็จะได้เลือดนิดหน่อยครับแล้วผมก็จะเกิดเร็วแบบเกิดเลยเลย
อ๋อก็คือถ้าไม่มีเพื่อนก็ต้องรอเวลามันเกิดใช่ไหมครับอันนี้ก็
ใช่ครับ
อาจจะโดนอีกฝั่ง burst เราจะเกิดไม่ทัน
ใช่ครับเพราะว่า เวลารอเกิดจะขยับไม่ได้
แต่ถ้ามีเพื่อนแบบเก็บสามจุดเสร็จปุ๊บเราฟื้นเลย ไม่ต้องรอ
ใช่ครับเพื่อนก็จะได้เลือดด้วย
อ๋ออันนี้คือ passive เหรอครับเนี่ยเพิ่งรู้ <laughs> นึกว่าแบบเป็น ulti อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ส่วน skill หนึ่งก็ มันกดได้สามครั้งครับถ้าเลี้ยง stack ก็ได้เรื่อย
เลี้ยง stack
ๆใช่ครับ
skill หนึ่งสามารถเลี้ยง stack ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลากดปุ๊บเนี่ยเราต้องตีใช่ไหมครับถึงมันจะเลี้ยง
ใช่ครับ
อ๋อ skill 2นะครับ
skill สองมันเป็น skill ดันคู่ต่อสู้ครับ ถ้าโดนขัดก็จบเลย <laughs> มันจะมีช่วงหนึ่งครับมันจะชาร์จถ้าช็อตนั้นเราโดนขัดก็ดันไม่ได้
ตัวที่โดนขัดได้เนาะคล้ายเทนนะครับคล้ายไข่ของเทนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ส่วน ulti
ส่วน
ไฮไลท์
ultimate ก็คือ ถ้าเราชาร์จแล้วคนหรือ creep อยู่ในวงเรา เยอะก็จะเพิ่ม damage ครับ
โอ้เพิ่ม damage แล้วครับเนี่ย
ใช่ครับผม feel ประมาณต้นไม้ skill สองครับ ที่คนอยู่ในวงเยอะก็แรงครับ
เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ ตอนชาร์จแล้วอีกฝั่งอยู่เยอะๆอยู่ในวงเรา damage เราจะแรง
ครับผม เพราะว่า ulti มันทำ damage 2 hit ครับ ลอยแล้วก็ตกมาอีกหนึ่งฮิต
สามารถทำช็อตเซอร์ไพรส์ได้นะครับ อันนี้เราก็จะเอามาเล่นคู่กับ flicker เนาะ
ครับผม
ไม่ว่าจะตำแหน่งอะไรเราสามารถเอาไปเราใช้กับ flicker อยู่แล้ว ulti combo กัน
ใช่ครับ
แล้วพี่อยากจะรู้ว่านอกจากโรมมิ่งแล้วเนี่ย เอาไปตำแหน่งอะไรได้อีกครับ
ตำแหน่ง offlane ครับ
offlane offlane ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีตัวที่เฉพาะทางไหมแบบเวลาเราหยิบไปเงี้ยเรา คิดว่าเรา trade กับอีกฝั่งไหว
อเลนกับลิงครับ
อันเลนกับลิง อันเลนนี่ชนะเรื่องอะไรครับ
เรื่อง damage ครับ
เน้นวัด damage เลยเนาะ
ครับผม แต่ต้องฮีโร่ต้องเล่น curse ครับ ถ้าเล่น offlane
Curse เป็นพลังแฝงเนาะ Curse of Death
ครับ
แล้ว rune แล้วครับ rune ต้องเปลี่ยนไหม
ต้อง rune เปลี่ยนครับ rune ก็เล่นของผมก็จะเล่นเป็นเจาะ64กึ่งคิ ครับ แล้วก็ พลังโจมตีอีกประมาณ30กว่าๆครับผม
อืมมี
อัตราคีอีกสอง
ใช้เจาะเกาะคู่กับคีใช่ไหมครับ rune
ครับผม
อ๋อถ้าเป็น offlane คิดว่าน่าจะเป็น damage ล้วนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อยากจะรู้ตรง item ของเราอะครับ ถ้ามาโรมมิ่งเนี่ยมี item ที่ fix ไหมครับ
อะไรนะครับ
ไอ item ของเราครับ ถ้ามาโรมมิ่งเนี่ยมี item ที่เราจะออกชิ้นนี้ทุกเกมเลยไหม มีไหม
ก็ อันนี้ครับโล่ฟ้าครับ Shield of Loss
Shield of Loss ชิ้นเดียวใช่ไหมครับ ที่เรา fix เลย
ใช่ครับ
รวมๆเกมนี้นะครับก็ ถือว่าสกอร์มาสูสีนะครับ ตอนนี้แบบทีมน้องเขาค่อนข้างนำเลยเนาะ โหแต่เวลา skill หนึ่งตีป้อมนี่แรงมากเลยนะครับ อันนี้น้องก็จะเน้น up ไปที่ skill หนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ครับ
มีเทคนิคการเล่นไหมครับ เทคนิคการเล่น Wiro ของเราแบบเวลาเราจะเข้า fight เนี่ย เราจะ skill ไหนก่อนอะไรยังไง
เวลาจะเข้า fight ผมก็จะเลี้ยง stack เป็น stack 3ครับ skill หนึ่ง stack สุดท้ายครับเวลาตีจะทุบพื้นนะ แล้วก็
อ๋อ
กด skill สองดันเข้าไปพร้อมกับ ulti ครับเพราะว่าสองกับ ulti นี่เล่นคู่กันได้
สองกับ ulti เล่นคู่กันได้
ครับพอเรา ulti ทุ่มไปปุ๊บแล้วก็กดตีธรรมดาเราจะได้ยกอยู่สองครั้งครับ
โอ้ รบกวนอัดคลิป combo มาให้ได้ไหมครับเผื่อคนดูแบบยังไม่เห็นภาพ
โอเคครับ
ก็เป็นแบบโอ้ combo ก็ถือว่าแบบ combo ได้นานอยู่นะถ้า combo แบบเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย
ถ้าระยะไม่ถึงก็สามารถต่อฟิกได้ครับ
ตอนแรกพี่นึกว่าจะ ulti เข้าก่อนเนาะ แต่อันนี้เราจะเลี้ยง stack skill หนึ่ง ไว้
ใช่ครับ
ตีรอบที่3เป็นตีทุบพื้น
ครับผม
สามารถเก็บ stack เก็บกับอากาศก็ได้เนาะ skill หนึ่ง
ได้ครับ
อันนี้น้องเขาก็จะ อย่างที่บอกต้นเกมเลยนะครับเข้าไปรับจับให้เพื่อนๆก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆเล่นไม่ได้เนาะ
ใช่ครับผมว่าถ้าเขาจับผมเสียสองชีวิตแล้วถ้าเขาเสียสองจับผมก็ว่าคุ้ม <laughs>
ผมถึงเราจะตายยังไงก็คุ้มนะครับเพื่อนได้เล่น ก็เป็นค่อนข้างเสียสละเลยนะครับเกมนี้เจอตัวแพ้ทางด้วยนะอย่างเช่นฮายาเตะอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ฮายาเตะ สามารถแบบ slow เราแล้วเราก็จับเขายากด้วยนะครับ ส่วนมูราดนี่ก็ถือว่า ยังไม่แพ้ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ครับก็ต้อง skill play พอสมควรอยู่ครับ
ใช้ประสบการณ์เนาะประสบการณ์การเล่นของเราเรียกรอบบิน โอ้แต่เกมนี้เห็นว่าเอลสูนี่ โชว์ไปหลายช็อตอยู่นะครับ
ครับ
เป็น damage หลักให้เพื่อนได้เลย ก็ ต้องให้อารัมจับอะเนาะ <laughs> อันนี้ เพื่อนก็มาซ้อนนะครับ มีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนดูที่อยากลองหัดเล่น Wiro ไหมครับ
ก็สู้ๆครับตัวมันต้องใช้ skill play พอสมควรอยู่แต่ถ้าเล่นเป็นก็ดีครับเพราะว่ามันตัวมันเป็น ทั้งลุกก็ได้รับก็ได้ครับ
ดูก็ได้เราก็ได้โหแต่ก็หาคนเล่นได้น้อยอยู่ดีนะครับ คือใจต้องรักด้วยนะ <laughs> อันนี้คือถ้าอยากจะเล่นนะครับแล้วก็ต้องหัดเรื่อยๆเนาะ หัดเล่นบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะครับไม่ว่าจะฮีโร่ตัวไหน อันนี้ก็อยู่ในช่วง late game แล้วนะครับ โหอันนี้โอเมนโดนก่อนเลยนะ นี่ขนาดเป็น ของแทงล้วนนะครับเมื่อกี้ก็ ulti เขาเรียกอะไร ulti อยู่ใน อีกฝั่งอยู่ในวงเราเยอะด้วยเนาะ ulti เลยแรง
ครับผม
เกมนี้เป็นเกมตึงไหมครับ
ก็ตึงพอได้อยู่ครับ
แต่เท่าที่เห็นตอนนี้นะฝั่งเราก็ได้เปรียบเรื่องป้อมแล้วก็ เรื่อง wave ด้วยนะครับจะมีแบบวัดก๊อตหรือเปล่า
ต้องรอดูครับ
อยากรู้หน้าที่โรมมิ่งหน่อยครับหน้าที่โรมมิ่งของน้อง น้องเล่นยังไง
ก็สำหรับก็หน้าที่ของผมก็จะเน้นซื้อ skill ให้เพื่อนเล่นครับ แบบรับ skill นู่นนี่นั่น เพื่อให้เพื่อนเล่นสบายแล้วก็รอรับเพื่อนครับเวลาเพื่อนโดนอะไรประมาณนี้
จะให้ เราก็จะเรียก skill อีกฝั่งเนาะให้มาใส่เราให้มากที่สุด
ใช่ครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนแบบเล่นง่าย
เป็นตำแหน่งที่เสียสละนะครับแต่ก็มีข้อดีตรง2ชีวิตนะครับ ถ้า late game แบบไปล่อ skill แล้วแบบเราล้มได้เราก็ยัง ลุกขึ้นมาได้ครับแล้วถ้ามีก่อเกิดก็ถือว่าเป็น3ชีวิตเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ยื้อได้นานอยู่ครับเกาะเกิดพอเสียเกิดก็สับเดียว
อ๋อแล้วตรงหลอด ulti นี้คืออะไรครับหลอด ตอนชาร์จพี่จะเห็นหลอดอยู่
ก็ ถ้าเราชาร์จจนหมดหลอดแบบไม่ได้ใช้ครับมัน ulti ก็จะแบบ cooldown เร็วอยู่ครับ
อ๋อ
ถ้าใช่ถ้าเราใช้ ulti ก็จะอยู่ประมาณ30กว่าวิครับ
ได้เรื่องลบ cooldown ด้วยเนาะถ้าแบบยังไม่ทุบเลย
ใช่ ใช่ครับก็เมื่อก่อนมันแบบมันนับเลยครับแต่เขาปรับใหม่มาเป็นแบบ ถ้าเราไม่ได้ใช้ cooldown เราก็จะอยู่ประมาณ10วิครับ ถ้าเราชาร์จหมดแบบไม่ได้ทุบอะไรเลย
อ๋ออ๋อนี่ GM ปรับให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถือว่าแล้วก็ ulti เวลาเราชาร์จเราก็จะเดินเร็วด้วยครับ
เวลาชาร์จเราจะเดินเร็วด้วยเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่อันนี้เล่นตั้งแต่ Wiro เข้ามาเลยหรือเปล่าครับ
ก็ไม่ครับ Wiro เข้ามาได้ประมาณ3-4 เดือนครับค่อยมาเล่น
เราก็ มาจับตัวนี้ยาวเลยเนาะ
ครับผม
ชื่นชอบจากหนังนะวันนี้ก็เลยดันมา top 1เลยตอนนี้ในตารางเนี่ยก็ตัวมันยังไม่ได้รับความนิยมมากก็ตารางยังไม่เดือดใช่ไหมครับ มีคู่แข่งเราไหมแบบว่าดันแต้มมาไล่ๆกับเราเนี่ย
ก็มี top 2ครับแต่ตอนนี้แต้มผมนำประมาณ700กว่าแต้ม
โอ้ เกือบพันนะครับ ก็เรียกได้ว่า อยู่ตำแหน่งอันดับหนึ่งได้นานอยู่แล้ว700อันนี้เรากดในแรงตันแล้วใช่ไหมครับเราก็เลยมาเล่นใน COV
ใช่ครับ
คิดว่าตำแหน่ง roam กับ offlane เนี่ยตำแหน่งไหนน่ากลัวกว่ากันครับถ้าเป็น Wiro
ผมว่าถ้าน่ากลัวจริงๆก็ น่าจะเป็น roam ครับเพราะว่าอึดมาก แล้วก็มีสองชีวิตด้วย
มันก็จะมีข้อดีตรง ช่วง late game นะครับยื้อให้เพื่อนได้นานเนาะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเป็น offlane ก็จะได้เรื่อง damage ครับแต่บาง ถ้าเราเล่นสาย damage
ได้เรื่อง damage แต่ก็ตีแรงแลกกัน
แต่ ครับ แล้วแต่คนจะเล่นนะครับเพราะว่าเล่นได้ทั้งสอง
อยากเห็น offlane มากเลยครับคือ พี่กด COV ก็เคยเจออยู่นะหวดไม่กี่ทีคือพวกตัวบางๆตายอะ
ใช่ครับแรงมาก
skill หนึ่งเนี่ยแหละ
แต่ถ้า offlane ก็ถ้าเล่น Curse ก็ combo แบบเดิมครับ ก็น่าจะชุดเดียวตายเลย จากเลือดเต็มหลอด
จะเน้นเปิดให้เพื่อนด้วยใช่ไหมครับ ช็อตเซอร์ไพรส์อย่างนี้
ใช่ครับ แล้วถ้ายิ่งแบบศัตรูอยู่ในวงเราเยอะ ก็จะ อาจจะหายหมดเลยก็ได้
damage แรง
ใช่ครับ
นี่ก็จบเกมไปนะครับโอ้โหเกมนี้คือ assist 20 กว่าตัวเลยนะทุกคน น้องเขาแบบ for team จัดอะ รอ skill อะไรให้เพื่อนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่มีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมครับ บอกไปหมดแล้ว
ใช่ครับ
เกมนี้ก็ได้เหรียญทองมานะโอ้โห เม็ดเยอะจัง
<laughs>
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อยากให้น้องทิวฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
ก็ตอนนี้ทำ TikTok อยู่ครับ ชื่อช่องว่า Wiro Saga ครับผม ฝากไปติดตามด้วยครับ
ทำ TikTok อยู่เนาะเพิ่งเปิดช่องไหมครับ หรือว่าทำนานแล้ว
เพิ่งทำได้ 3-4 เดือนครับผม
ก็คนดูเข้าไปติดตามน้องด้วยนะครับ ผู้เล่น Wiro อันดับ1นะทุกคน
แล้วก็รออันดับหนึ่งเหมือนกันครับ
ต้องไปติดตามแล้วนะครับ อันนี้คิดว่าเราจะดัน Wiro ยาวๆเลยไหมครับ
ก็ตอนนี้เป้าหมายผมมีประมาณว่าจะครอง Wiro เม็ดส้มประมาณสัก2 ปีครับ
ตอนนี้ถึงปียัง
ตอนนี้ประมาณ3 เดือนอยู่เลยครับ ยังเป็น Wiro หน้าใหม่อยู่เลย
อ๋อ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องทิวมากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับคนดูช่องพี่นะครับ เป็นหนึ่งใน
ขอบคุณครับ
ฮีโร่ที่คนดูอยากดูนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ดูเนาะได้เห็นเทคนิคต่างๆ มุมมองแนวคิดนะครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์แม่ส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
It's time for me to shine! Does it hurt?